ค่ะทำต้ไตมไก่ค่ะต้มยำไก่รอให้เดือดอยู่ค่ะเดี๋ยวได้มากินด้วยกันเน,ะนาะคุณน่คะทีมารับชมกันก็จะมีน่องนะคะน่องเล็กๆแคบๆใส่ชีสใส่เครื่องต้งยมยำค่ะใส่เครื่องต้งยมยำแบๆนะคะ โอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้ไปกินกันนะคะร้อนเดือดจะตจับกหน่อยน้ำงดงดขุดขิดขุบขิด,ค,ด,ค,ดค่ะว้าวว้าวว้าวน่ากินค่ะ่ะคะ่ะทีนี้เราก็มาตักใส่ชามค่ะ ว้าวน่ากินมากขอบอกอม,มีกระหล่ำปีด้วยนะ ใส่พริกไว้ค่ะใส่พริกไว้เดี๋ยวกับข้าวบ้านนอกบ้านนอกเนาะไม่มีอะไรมากมายนี่ ไปทำกับข้าวอีกอย่างนึงเพิ่มเข้าไปอีกค่ะเอาเครืกันนะคะเอาเนมันใส่เลยฮะเออแล้วลงใน้องก่อนโอ้โอ้ระเต้นก็เดินก็เดินเอก่อนค่ะในกระทะมันมีน้ำ ก็เลยกระเด็นว่ายโทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉันเอาแล้วปลาจิ้มของเราสองตัวค่ะ น้ำมันกระเทนใส่โหขับก็ได้จะพังไว้นี่น่ากินไหม ะทอดปลาเค็มแบบบ้านๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ติดตดกระทะเลยหน่อยเอียงเอียงเอาโซ่สับอยู่ใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวมันดับวันก็หมูเลย รออีกหน่อยนึงให้สุกอีกนิดหนึ่งโอเคน่าจะได้อยู่เนาะไม่ชอบกินให้แห้งๆเขาไม่ชอบให้แห้งปล่อยไว้นานเดี๋ยวจะแห้งผิดเนาะจะฉิดตะแกรงก็ได้แล้วปลาเค็มของเรานะคะ นี่ใส่จานไว้นี่นะคะไปค่ะก็ได้มาแล้วทุกคนนี่ต้มไก่ต้มไก่โอ้ยดูสิดูสินี่ว้าวเนาะเสร็จแหละจิ๋วกัโอเล่ เฮียปากแผบบนะคะเฮียปากแผบบเลยแบ่บแฉบนี่ปลาเค็มทีทอดเมื่อสักครู่นี้อันนี้ของเหมือนเดิมของใครคงจะรู้กันดีของจิ๋วกบเอาเร่นะคะต้องมีให้เขาทุกวันค่ะต้องมีให้เขาทุกวันนะคะไม่งั้นเขาจะยุ่งค่ะทุกคน ก็กับข้าววันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสุรยาจอยพาเพลินด้วยนะจ๊ะรักๆทุกคนจ้าบ๊ายบาย